สุขาดี มีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองเรียนค่ะ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่สะอาดน่าอยู่มากค่ะ เอ๊ะทีมเป็นอะไรอ่ะ เราปวดท้องน่ะ ไปห้องน้ำกับเราหรือเปล่า หรือไม่เอาน่ะห้องน้ำสกปรก ห้องน้ำเราสะอาดจะตายไม่เชื่อลองไปดูสิ
สะอาด
สะอาด หนึ่ง พื้นและผนังห้องน้ำสะอาดแห้ง ไม่มีคราบสกปรกหรือน้ำขัง อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ สอง โถส้วม อ่างล้างมือและสุขภัณฑ์ สะอาดไม่มีคราบ สาม มีถังขยะรองรับขยะมูลฝอย ประจำห้องน้ำแต่ละห้อง สี่ มีการจัดเวรรับผิดชอบในการทำความสะอาดทุกวัน และมีการตรวจตราดูแลความสะอาด
สะดวก สะดวก หนึ่ง มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าที่มาตรฐานปลอดภัยและเพียงพอ สอง พื้นที่ใช้สอยเหมาะสม ไม่แออัด สาม มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องน้ำเพียงพอและเหมาะสม สี่ ประตูมีความปลอดภัยล็อกได้เพื่อความเป็นส่วนตัว สบาย สบาย หนึ่ง ห้องน้ำมีระบบระบายอากาศดี ไม่มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็น สอง มีป้ายแบ่งแยกห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง หรือป้ายห้องน้ำคนพิการ มีสัญลักษณ์มองเห็นง่าย สาม มีกระจก อ่างล้างมือติดตั้งในตำแหน่งเหมาะสม ถูกสุขลักษณะ
ถูกสุขลักษณะ ถูกสุขลักษณะ
ถูกสุขลักษณะ หนึ่ง พื้นห้องน้ำไม่ลื่น มีการป้องกันการลื่น สอง สุขภัณฑ์และอุปกรณ์อยู่ในสภาพดี ไม่ชำรุด สาม จัดวางอุปกรณ์และสุขภัณฑ์เหมาะสม ใช้งานสะดวก สี่ มีป้ายประชาสัมพันธ์ การใช้ห้องน้ำครบถ้วน ห้า มีน้ำสะอาดในการใช้งานเพียงพอ และมีถังรองรับน้ำกรณีฉุกเฉิน หก จัดวางอุปกรณ์ทำความสะอาดเหมาะสมพร้อมใช้งาน ความสวยงาม ความสวยงาม หนึ่ง มีการตกแต่งสภาพแวดล้อม บริเวณภายในห้องน้ำเหมาะสม ถูกสุขลักษณะ สอง สภาพแวดล้อมภายนอก สภาพทั่วไป เหมาะสม สวยงาม สาม มีรับฟังความคิดเห็น หรือระบบออนไลน์สำหรับตรวจและประเมิน เพื่อปรับปรุงให้บริการอยู่เสมอ
สวยงาม
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้
โอ้โหโรงสุขาโรงเรียนเรานี่สะอาดจริงๆเลย ต่อไปนี้กินไม่ต้องทนปวดท้องแล้วนะ รู้นี้ฉันเข้าห้องน้ำที่นี่ดีกว่า
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาดปลอดภัยใช้งานง่าย
ปลดทุกข์สบาย
นักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุข